สะดุดตรงขาสีทองนิดนึงอะแหละแต่ก็
โอเคสวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show นะครับ ก็มีความภาคภูมิใจอีกแล้วนะครับ ที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่วันนี้ลูกค้า FOZA สามห้าศูนย์ เลือกใช้นะครับ ลูกค้าคนนี้ก็ถือว่าเป็นลูกค้าประจำของเราตั้งแต่ร้านเก่าๆเลยก็ว่าได้นะ อ่าโอเค อ่าตัวนี้นะครับวันนี้เลือกใช้เจ้า Victor ที ห้าสิบ นะครับ Victor ที ห้าสิบ มันดีอย่างไรอย่างที่เราเคยทำคลิปกันไปแล้วนะครับ อ่า อย่างที่บอกจุดแรกเลยนะครับ เพื่อนๆครับ <coughs> ตัวฮุกตัวนี้ครับ มันเป็นวัสดุโพลิเมอร์นะครับ จะมีความแข็งและก็ทนทานกว่าพลาสติก เอ บี เอส ที่เราจำหน่ายกันทั่วๆไปนะครับ เบาะพิงหลังตัวนี้เป็นของแท้ของ Victor Italy เขานุ่มมากๆนะครับ เรียกว่านุ่มเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้ววัสดุของเขาเนี่ยเป็นตัวอลูมิเนียมอิตาลีสเปคนะครับ อิตาลีสเปคครับเพื่อนอ่ากล้องกล้อง ตัวอิตาลีสเปคตัวนี้เนี่ยสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าในส่วนของตัว อ่าปี๊บของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นสไลด์ข้างครับเพื่อนอ่าสไลด์ข้างนี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือถือกล้องให้พี่นิดนึงครับอ่าเดี๋ยวให้ดูสไลด์ข้างตัวนี้เราเคยทำคลิปไปแล้วทีหนึ่งแบบนี้ครับอ่าปึ๊บ ปั๊บ ครับโยกนิดนึงครับโยกลักษณะนี้นะครับแล้วก็สไลด์ปึ๊บ นี่ครับอ่าสไลด์จากซ้ายไปขวานะครับและนี่คือ plate ของเขาจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะให้ดูนะครับก็คือหมุดที่เขาใช้เนี่ยนะครับเจ้าตัว Victor Italy หมุดที่ใช้เป็นหมุดโลหะครับเพื่อนๆ plate ที่ให้มาด้วยเป็น plate ที่เรียกว่าเป็น universal แบบนี้เลย ใส่ได้กับ rack หลากหลายรุ่นมากๆวันนี้เลือกใช้ plate ตัวนี้กับ rack ท้าย จี ที อาร์ ของตัว Forza เขานั่นเองนะครับ FOZA สามห้าศูนย์แบบนี้ติดตั้งง่ายนะครับซื้อไปติดตั้งเองได้เลยอ่าทีนี้ตอนใส่ครับเพื่อน อ่าตอนใส่ครับตัวนี้เราอยู่ในตำแหน่งเปิดนะฮะเสร็จปั๊บ วางดูนะครับเล็งดู อ่าเมื่อทุกอย่างเข้าล็อกเข้าร่อง กดเรียบร้อยนี่คือล็อกแล้วเรียบร้อยครับนะฮะ ปั๊บล็อก ตัวนี้เปิดไม่ได้อย่างที่บอกครับมันเป็นสไลด์ข้างสไลด์ข้างจะให้ความแข็งแรงมากกว่าและอีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าภูมิใจมากๆกับตัว ชึบ ปิดได้ ปึ๊บ อ่ะชุดนี้ใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> อ้าวไขผิดนั่นเองอ่าปั๊บนี่ฮะ สลิงที่เขาเลือกใช้เนี่ยครับเป็นสลิงที่เป็นสลิงแท้นะครับไม่ใช่ตัวพลาสติกแล้วก็ตัวปี๊บภายในเนี่ยจะเป็นงานวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมแท้จากอิตาลีนะครับเป็นอิตาลีสเปคหมุดที่ใช้น็อตที่ใช้ทุกตัวภายในเป็นน็อตดอกจันนะครับซิลิโคนทำอย่างดีตัวนี้เคลมนะครับว่ากันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขอบ นี่ฮะ มีซิลิโคนแล้วก็ ขอบที่ตัวปี๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีขอบในส่วนของการกันน้ำด้วยนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าคุณภาพเนียบแล้วก็เราภาคภูมิใจเหลือเกินกับตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นั่นเองนะครับอ่าสนนราคาของชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ที่แวะกลับมา นี่ ลงตัวมากๆสำหรับตัว FOZA สามห้าศูนย์ กับตัวปี๊บ ที ห้าสิบ จาก VICTOR ITALY ครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ